แอฟ-น้องปีใหม่เยี่ยมน้องพีเจน่ารักอบอุ่นแต่แฟนคลับโฟกัสผิดจุดเต็มๆน่าเอ็นดูตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะสำหรับน้องพีเจเด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์ลูกชายคนแรกของจุ๋ย วรัทยาดีเจพุทธพุทธิชัยโดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่เรื่อยผ่านอินสตาแกรมคุณพ่อคุณแม่ และคนดังในวงการบันเทิงหลายคนก็ต่างเข้าเยี่ยมชมความน่ารักน้องพีเจเรื่อยๆล่าสุดแอฟทักษอรพี่สาวคนสนิทของพ่อพุทธแม่จุ๋ยพร้อมลูกสาวน้องปีใหม่ไปเยี่ยมน้องพีเจ บอกเลยค่ะว่าเป็นโมเมนต์น่ารักๆและอบอุ่นมากๆแต่หลายคนหลุดโฟกัสแห่ทักเรื่องผมของน้องพีเจ ที่ผมดกดำตั้งแต่แรกเกิดแถมมีใบหน้าหล่ออร่าพุ่งมาแต่ไกลฉายแววพระเอกในอนาคตเลยค่ะ